สวัสดีค่ะทุกคนพวามาแล้ว มากันจ้ะพบกับพวาในช่อง Pajanina ของเราอีกเหมือนเดิม คลิปนี้แพรอยู่นครนายกเหมือนเดิมนะจ๊ะ พระมาไหว้พระที่วัดหลวงพ่อปากแดง ที่ ค่อนข้างจะโด่งดังเนาะอยู่ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกทุกคน หรือชื่อว่าวัดพรามณีนะพระอารามหลวง นี่แหละ วันธรรมดาก็จะคนไม่เยอะเท่าไรจ้ะ เดี๋ยวเราจะพาเขาไปดูในวัดไปไหว้พระอยู่ในวัดจ้ะ ไหว้หลวงพ่อปากแดงขอพรเนาะ เพราะว่าขามเปียก ไปจ้ะไปดูบรรยากาศในวัด พอเดินเข้ามาข้างในแล้วก็จะ แค่เห็นรีวิวเขาเยอะมาก แพก็เลยเดินมาเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูมีร้านคงร้านค้าจ้ะเดินเข้ามาในบริเวณวัดนะ นี่ เราจะไปไหว้พระเราจะไปทางไหน ตลาดชุมชนหลวงพ่อ เดี๋ยวออกมาก่อนไปไหว้พระก่อนสิ มีร้านค้าแต่วันนี้ถ้าเสาร์อาทิตย์น่าจะคนเยอะจ้ะ
นะ น่าจะเป็นตลาด
ใช่ เพราะว่าเพเห็นรีวิวอยู่ใน Google ในอะไรเต็มเลย แบบว่า วัดหลวงพ่อปากแดงนครนายก เพก็เลยมาลง อู้ขนมจีบ ของอู้ฟักแมว
หน่อ
ฟักแมวซื้อกลับบ้านไหม
ใช่คงจืด
เออพ่อชอบกิน
เจี๊ยบ
นี่อันนี้เนี่ยเจอ แต่ว่าเราไปซื้อสดๆไปต้มดีกว่า นี่มีของขายเยอะเลยทุกคน
ใช่ธรรมดา
เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อน อู้ หน่อไม้ต้มแล้ว เพเป็นอะไรไม่รู้เลยครับ เห็นหน่อไม้ไม่ได้เลยเด้อ อุ้ยนี่ไงนี่ไง อันนี้อะไร
ขา
ขาหรือหวาย
ขา
ขาเหรอ อ๋อ
ข้าวพูดจ้า
อันนี้ขาใช่ไหม หน่ออันนี้หน่อขาใช่ไหมอ๋อเดี๋ยว ฉันอยากได้ หาซื้อหวายให้แม่ก่อนไปไหว้พระโอ้ทางขายของเยอะมากเลยทุกคนมีผักซื้อผักกูดไปผัดน้ำมันหอยไปเอาไปยำ
ยำผักกูด
เออยำผักกูด
ผักกูดยำมันต้องยำใส่กุ้งสด
เออ ยำใส่กุ้งสดใส่หมูสับก็ได้ ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
ลูกไหว
ลูกหวายพี่แล้วหน่อมันมีขายไหม เหรอ อุ๊ยหนูอยากได้วันนี้น่ะ เนาะ
อ๋อ
มีใครขายมั่ง นี่มีไหม
คุณต้องรอถึง
อ๋อ แต่บ่าย 2ใช่ไหมคะ น่าจะมาได้แล้ว <laughs> กลับวันนี้ด้วยขอบคุณค่ะ แม่ค้าน่ารักมากทุกคน ฉันจะต้องภารกิจดิฉันคือต้องซื้อหวายไปฝากคุณนายดวงนะจ๊ะฉันจะหาเจอไหม
ลูกมัน
มีแต่ลูกมันอะลูกเขากินไงวะ
อยากกิน
ไปซื้ออะไรไปฝากยายเทืองยายเทืองชอบกินของ แบบไหน แม่ย่าย่า
วันพ่อเรียนเรียบร้อยได้ตรงด้านเลยจ้าถอนเท้าได้ตรงด้านเลยนะ
ไปเอาไปบูชาดอกไม้ก่อน
ถอนเท้าได้ตรงบูชาทูตเสียทองในหน้าพี่ทูตเสียทองอยู่ด้านหน้าจ้าหลวงพ่อปากแดงถอนเท้าได้ตรงด้านนี้ออกมา
โอนได้ไหมนะพ่อมีเงินสดหรือเปล่า ไป ไหนหลวงพ่อ
ถอนเท้าได้ตรงบูชาทูตเสียทองในหน้าพี่นะทูตเสียทองอยู่ด้านหน้าจ้าคนละ30 บาท
ไปทุกคน
แรกเดี๋ยวก่อน
ฮะ
แรกหนึ่งร้อยแรกแล้ว
หนู
โอ้ ร้อน ลูกแหละ
มีรับโอ้เธอไปขอร้านค้า
ลอตเตอรี่เจ้าแรก
เธอ ไป กดตังค์ก่อน ฉันไม่ได้เอากระเป๋าตังค์ลงมาด้วย
จุด30 บาทนะแบงค์แรกจะทอนนะพี่นะแบงค์ละทอนได้ออกมา
ล่าสุดคือไม่มีเงินสดทุกคน ล่าสุดคือไม่มีเงินสด
มันเกิดพูดเลยว่า
เขาไม่มีให้เขามีโอนไหม
เขาให้
เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งทุกคนไปหาตังค์ก่อน เแกะให้หน่อย ขอบคุณค่ะ นี่ทุกคนพายเงินพายทอง เราไปจุดเทียนไปขอจุดเทียนก่อน อุ้ยร่วง ล่าสุด ไหว้พระคือของไหว้นะ นี่ทุกคน หลวงพ่อปากแดง เออ เอาเมียทำให้ไหม
ผัวต้องทำให้ผัวแม่
เอารดน้ำมนต์ให้เมียก่อน โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
ไปเอาเลย
พอแล้วใครเอาแซมซี่เหรอ ได้ได้โอ้เหงื่อ
ถือให้หน่อย
พอแล้ว ล่าสุด ทำไมเยอะแท้ ได้กี่อัน
สองอัน
เอาไหนเอาล่วงก่อนหรือเลือกเอาเหรอ
ร่วมก่อน
โอเค ไป ไปลอดท้องช้างก่อนพี่น้อง
คุณครูบ้างครับพี่ครับ มาขวามือครับขวามือเลย ตรงเลยครับตรงเลยขวามือครับ ดูตาตามหน้าช้างครับ
ไหนเซียมซีแล้วอยู่ไหนอ่ะ
ทำบุญ 20 บาทนะคะบูชาเทียนมงคลประจำวันเกิดไปลอยกับองค์หลวงปู่ทวดเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงเสริมบารมี
เซียมซี เสร็จแล้ว เราจะไปดูเซียมซีเรา
เชิญนะคะสายศรัทธาสายบุญทุกท่าน
แป๊บนึงทุกคนขออ่านก่อน
ไม่กัน
เรียบ ฮะ
เหมือนกัน
ไม่รู้นะ
693 952
นี่ไงเขาอยู่ตรงนี้
นี่นี่อ่า
เออเอา ไปรู้เรื่อง
เอาที่ผมเปิดพี่เลือกพี่ เอาที่ผมเปิดคนละวันไง
ฮะ
เอาพี่เลือกผมเปิดมาแล้วเพราะคนนี้ที่ผมเปิด
เสร็จแล้วทุกคน วัดหลวงพ่อปากแดงเราก็ เสร็จสิ้นจ้ะ
ได้ได้นะคะ ขอให้ชีวิตเราชีวิตเราไม่มาลงเรือจ้า
ไปด้วยดี อ๋อเขาจะไปซื้อลอตเตอรี่
เออ
อยู่นี่เราเธอก็จะไปรถแล้วนั่นเนี่ย
มาดูดิ บอกว่ารถอยู่นู่นข้างนอกเลย
แล้วเธอจะไปไหนเนี่ย
มันจะดูว่ามีอะไร
อ๋อ โอเคทุกคน จะไปซื้อหวยก่อน ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะคลิปนี้ บายบายจ้าสวัสดีค่ะ